รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด Subscribe ข่าวช่อง 8
ผู้หญิงคนนี้ค่ะ ดูเป็นสาวทอมนะคะ เมาแล้วก็ขับ พอตำรวจไปจับ นึกว่าตำรวจเป็นรปภ.ด้วยความเมาไงแล้วไปขู่ตำรวจบอกว่าเนี่ยในรถฉันเนี่ยอาวุธเพียบเลยนะ เอาอาวุธมาโชว์ให้ตำรวจดูด้วยดูหน่อยค่ะ ดูคลิปค่ะ
คุณพี่เชิญก่อน
ให้อาวุธคุณเต็มรถนะ
ครับครับครับไม่เป็นไรพี่เชิญก่อน
เข้าใจไหม แล้วมึงเป็นรปภ มึงเป็นแค่รปภ
ครับผมแค่ผมเราแค่รอพอครับผม
กูยินดีตาย กูขอตาย
โอ้ไม่รู้ตอนนี้ส่างเมายังอ่ะนี่ก็เป็นปฏิบัติการของตำรวจงานจราจรสภ.สูงเนินที่นครราชสีมาค่ะ
ตำรวจก็เล่นกับเขาด้วยครับ
โอ้นี่นะคะ
ผมเป็นรปภ.รปภ.
ค่ะ
แต่งตัวยังไงเนี่ยนะจากชุดตำรวจเป็นชุดรปภ.
นั่นน่ะสิ
เนี่ยฮะ
เขาเมาไง
นี่ โอ้ก็รถกระบะคันนี้ค่ะคือขับประมาทหวาดเสียวมากใส่ไปใส่มาไงแล้วบีบแตรตลอดทางอ่ะตำรวจก็ต้องระงับเหตุเนาะเดี๋ยวจะไปชนคนอื่นเขาเข้า คนขับก็เมานั่นแหละค่ะก็เลยเรียกให้จอดขอตรวจวัดแอลกอฮอล์สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะเมาแอแล้วก็ส่งเสียงโวยวายตะคอกใส่ตำรวจใจความก็ประมาณว่า มีอาวุธอ่ะมาเต็มคันรถเลยนะจากนั้นก็ไปคว้า ฝักข้าวโพดขึ้นมาขู่จะทำร้ายตำรวจบอกมีอาวุธนะแล้วก็ขัดขืนการจับกุมด้วย
รอ
นะคะอยู่บนถนนมิตรภาพที่มะเกลือใหม่อำเภอสูงเนินนครราชสีมานี่แหละค่ะ ตำรวจก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะเมาแล้วแรงเยอะไงก็เลยต้องจับใส่กุญแจมือเอาไว้ก่อน
ค่ะ เขายังเมาถึงขนาดคิดว่าฝักข้าวโพดเป็นอาวุธได้เลยอ่ะ
เป็นอาวุธ นี่นะคะฉุดรั้งกันอยู่สักพักหนึ่งกว่าจะควบคุมตัวขึ้นรถตำรวจได้โอ้ตำรวจบอกโหนี่แรงเยอะนะเนี่ยทุลักทุเลมากต้องไปสงบสติอารมณ์นะเธอที่โรงพักกันซะหน่อย นะคะก็เลยไปถามพี่ตำรวจเป็นไงเหนื่อยไหมพี่ตำรวจค่ะก็คือ10ตำรวจเอกสุทัศน์จินรินทร์ก็ออกมาเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น17 เมษายนที่ผ่านมานะก็ต้องโดนข้อหาไปละค่ะในความผิดเมาสุราขณะขับรถแล้วก็ขัดขวางการจับกุมของเจ้าหน้าที่และยังดูหมิ่นเจ้าพนักงานด้วยนี่หลายกระทงเลยอ่ะ
ค่ะแล้วตอนไปค้นท้ายรถกระบะอ่ะ
ว่าจะ อ๋อ
อาวุธเพียบเลย
ฝักข้าวโพด
ใช่
โอ้นี่นะคะไม่รู้ตอนนี้เธอส่างเมาหรือยังนะนี่ค่ะ
ค่ะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม